คลิปนี้จะมาชวนทำโบท็อกซ์จากธรรมชาติใช้วัตถุดิบจากที่มีอยู่ในครัวได้เลยจ้า ใครลดหุ่นลีนไขมันและกลัวหน้าเหี่ยวนะจ๊ะนี่เลยเธอต้องทำมาร์คตัวนี้ไว้ใช้จ้า
วัตถุดิบจะมีแค่เมล็ดแฟลกซ์เต็มเมล็ดและน้ำดื่มสะอาด ผสมตามสูตรที่แปะไว้ได้เลย ในส่วนของประโยชน์ต่างๆของเมล็ดแฟลกซีดที่มีต่อผิวพรรณออสการ์ก็แปะไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการทำง่ายมากค่ะนำเมล็ดแฟลกซ์ที่ผสมน้ำแล้วไปต้ม ไฟอ่อน ต้มไปเรื่อยๆจนเดือด หลังจากจุดเดือดต้มไปประมาณ 5 นาที อย่าทิ้งเตานะคะ เดี๋ยวมันล้นออกมาค่ะ ถ้ามันเดือดมากจะล้นหม้อเราก็แค่หรี่ไฟลง ทำแค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้มันเย็นค่ะ
พอมันเย็นสนิทนะคะ มันจะแยกตัวแบบนี้ค่ะ ออสการ์ก็จะตักตัวเมล็ดแฟลกซ์ออกนะคะ เก็บใส่กล่องเอาไว้ใส่สมูทตี้กินได้เลยค่ะ แต่ใครจะทิ้งก็ได้นะ แต่ออสการ์เสียดายค่ะ ประโยชน์มันเยอะจริงๆค่ะ
เราจะใช้ตัวเจลตรงนี้นะคะ เอามามาร์กหน้าค่ะ มาร์กได้ทุกวัน มาร์กนาน 15 นาที มาร์กเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ทำครั้งหนึ่งใช้ได้ค่อนข้างนานค่ะ ก็เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไปนะคะ
นี่ล้างหน้ามาแล้ว เขาบอกว่าเหมือนเป็นโบท็อกธรรมชาติ อุ้ย ยืด โอ้เข้าตา เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
My God มันตึงมากคุณผู้ชม อันนี้15 นาทีนะ ดูดิ ตึงอ่ะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนจ้ะ
ไปล้างหน้ามาแล้วเธอ จากใจนะ คือดีเลย รู้สึกเลยว่าแบบดีมากอะ รู้สึกว่าแบบ หน้านุ่ม เดี๋ยวจะลองมาทุกวันสัก 7 วันต่อเนื่องนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว จะมาบอกว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวชอบมากเลยเธอ ประหยัดและถูก <laughs> ถูกและดีมีอยู่จริง อ๋อเธอ ถ้าเธออยาก ลีนแบบสุขภาพดีแล้วก็สวยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN จ้า เธอ ฉันชอบมากเลยอ่ะ <sighs> น่าเธอ พวกเธอทำตามแล้วก็อย่าลืมรีวิวในโซเชียลอะไรแล้วก็ติด #LifeGoLean ให้ด้วยนะเธอนะ ชอบอ่ะเธอ <laughs> ชอบผิวตัวเอง ชอบเวลาได้ดูแลตัวเองอ่ะ มันรู้สึกดีแต่อย่าลืมไปทำนะ และอย่างเนี่ยเมล็ด flaxseed เนี่ย มีสารอาหารเยอะแยะเลยเธอ สามารถเอาไปกินได้ด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อน จุบุจุบุ